คือแบบ ทั้งฟาร์มอ่ะทั้งแบบพื้นที่ใหญ่ๆเลยเงี้ยจะมีแต่ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะฮะเราก็มาทำอะไรแปลกประหลาดใน Minecraft กันต่อนะฮะก็ เป็นอะไรดีวะอ่ะมาเรื่องแรกก่อนเลยแล้วกัน <laughs> นะฮะจำภาษาได้ใช่ไหมที่เรามี TNT กันนะฮะซึ่งตอนนี้ในตัวผมก็มี gunpowder ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะซึ่ง gunpowder ผมก็ไม่รู้จะไว้ทำอะไร ก็เลยเอามาทำเป็น TNT ฮะเอา TNT มาทำอะไรนะฮะ TNT ก็มาระเบิดภูเขาฮะ เพื่อจะได้สร้างเมือง คุณ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะอีตรงนี้เนี่ย <laughs> มาทำความเข้าใจก่อนตรงนี้เนี่ย คุณมองดีๆ <laughs> มันคือถนนนะฮะไม่ใช่รันเวย์ไม่ใช่แบบรันเวย์เครื่องบินจะขึ้นนะฮะมันเป็นถนน ซึ่งตัวนี้ก็แบบกะจะทำแบบแบบเป็นแบบร้านสะดวกซื้อหรืออะไรก็ว่ากันไปนะส่วน TNT ก็คือบางครั้งเราก็ขี้เกียจทุบใช่ไหมฮะแบบ ต้องมานั่งทุบภูเขาอย่างเงี้ยเสียเวลาฮะก็สามารถ สายหัวได้ฮะ TNT ระเบิดอย่างเงี้ยฮะ <coughs> แล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งขุดไงฮะก็ใช้ระเบิดเอาสบายดีนะไอ้อย่าเพิ่ง โอเคเนี่ยแล้วก็ใช้ไฟแช็กจุดเอาอย่างเงี้ยมันก็สบายดีอ่ะไม่ต้องมานั่งขุดอะไรให้ยุ่งยากนะฮะส่วนใหญ่แล้ว TNT เนี่ยฮะเหมาะสำหรับการเว้ย <laughs> ส่วนใหญ่ TNT เนี่ยเหมาะสำหรับการแบบระเบิดพวกดินอะไรซะมากกว่านะฮะถ้าเป็นพวกระเบิดหินเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ วางเข้าไปเงี้ยแป้งแป้ง แป้งอย่างเงี้ยอ่ะฮะแล้วก็วางเข้าไปแมะ ฮะอย่าเสลอตกไปเมื่อกี้ ถ้าเราลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ยฮะเห็นป่ะสบายดีไม่ต้องขุดสบายฮะ อ่ะเรามี TNT 5 ลูกขอระเบิดหน่อยแล้วกันฮะทั้งชีวิตผมบอกเลยผมไม่เคยเล่น TNT ไม่เคยเล่นอุ๊ยไก่ <laughs> ไม่เคยเล่น TNT ใน Survival ฮะปกติก็ถามเคยเล่น TNT ไหมเคยแต่เคยใน Creative ฮะระเบิดตะบี้ตะบันกระจายเละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะฮะแต่ใน Survival เนี่ยยังไม่เคยระเบิด TNT สักเท่าไหร่ฮะ อะไรเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ยังจะโดนแรงระเบิดอีกแล้วไงเนี่ยฮะ อ่ะเหลืออีก3ลูกฮะวางไปเถอะ วางไปอ่ะเก็บบล็อกไปเก็บ เมื่อกี้ไก่ตัวไหนลอยได้ไก่ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้มีฐานใช่ไหมฮะ เราก็ระเบิดไปก็ได้ฮะถ้าเราขี้เกียจขุดฮะแต่ว่าถามว่าของมันได้ครบไหมมันก็ได้ไม่ครบหรอกมันก็มีโอกาสที่ของหายฮะ แต่ก็นะ ระเบิดระเบิดไปเถอะเสียเวลา ปัง เห็นไหมฮะถ้าสมมุติเป็นแบบพวกหินอะไรประมาณเนี้ยมันจะระเบิดได้ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะฮะมันจะระเบิดได้กระติ๊ดเดียวแต่ถ้าเป็นดินเหรอโอ้โหถ้าเป็นดินนี่ระเบิดได้กระจายเลยอ่ะมาเข้าเรื่องของเรากันต่อฮะหลังจากที่ระเบิดเราที่เราตุ้มตามกันไปแล้วไม้ขีดนะฮะเก็บไว้ในตัวดีๆอย่าเผลอคลิกนะฮะ <laughs> ถ้าเผลอคลิกนี่บ้านอาจจะไหม้ได้นะฮะแล้วก็ ป่าไหม้นะฮะตรงนี้เป็นถนนนะฮะรู้ๆกันอยู่มันคือถนนผมพยายามทำให้เป็นถนนถ้ามันไม่เป็นถนนก็พยายามมองให้เป็นถนนหน่อยละกันนะฮะ <laughs> ก็คือไฟถนนเนี่ยจะไม่มี ซึ่งตรงเนี้ยเส้นตรงกลางเนี่ยจะ5บล็อกนะฮะ1 2 3 4 5จะยาว5บล็อกนะฮะแล้วตรงนี้3บล็อกนะฮะสีดำ3ตรงนี้เป็น5บล็อกเพื่อว่าเราจะได้ปักท็อตตรงกลางอย่างนี้ไปตลอดนะเพราะว่าผมขี้เกียจทำทาง ขี้เกียจทำไฟข้างถนนนะฮะมันเสียเวลา ซึ่งตรงนี้ก็เราก็มีขนแกะนะฮะขนแกะสีขาว มันไม่ค่อยได้ใช้หรอกฮะส่วนใหญ่ขนแกะที่เราจะใช้กันจริงๆเนี่ยคือสีดำฮะสีขาวก็เราวางตรงนู้นไปหมดแล้วนะฮะขนแกะสีดำเนี่ยฮะผมบอกได้เลยว่าตอนเนี้ยขาดแคลนมากฮะ แล้วก็ไอ้ฟาร์ม แล้วตรงฟาร์มแกะนั้นนะฮะตัวนี้ผมได้เพิ่มแกะสีดำนะฮะเยอะมากเลยทีเดียวหญ้าแทบจะขาดแคลนกันเลยทีเดียวนะฮะ มองไปมองมามันก็อาจจะคล้ายๆกับ block of coal นิดนึงนะฮะบล็อกถ่านก็อย่าหลอนแล้วกัน ตรงนี้นะคืออยากจะทำแบบแปลกประหลาดนิดนึงคือตรงเนี้ยทำเป็นถนนใช่ไหมฮะแล้วตรงกลางเนี่ยผมก็จะวางรางรถไฟถ้าผมต้องการจะเลี้ยวซ้ายหรือผมต้องการจะเลี้ยวขวาเนี่ย ด้านขวาด้านมันจะมีกล่องเขาเรียกว่า trap chest อยู่อะฮะ พอเราคือ trap chest อะ trap chest คือเมื่อเราเปิด trap chest ใช่ไหมมันจะปล่อยกระแสไฟนิดๆหน่อยๆมาใช่ไหมฮะนั่นแหละครับผมจะใช้หลักการอย่างนั้นฮะเช่นสมมุติผมนั่งรถมาใช่ไหม ใช่ไหมฮะผมอยากจะจอดตรงนี้ใช่ไหมฮะมันก็จะมี trap chest วางเป็นระยะก็ รถมันก็วิ่งไปใช่ไหมแล้วก็กดเมาส์ค้างเพื่อเปิด trap chest พอเปิด trap chest ปุ๊บรถมันก็จะจอดสักวันเดี๋ยวคุณจะได้เห็นภาพแห่งนี้ฮะตอนนี้ผมอยู่ระหว่างการสร้างถนนฮะ <laughs> นี่เป็นถนนเส้นแรกนะฮะ เส้นแรกของ map นี้เลย คือผมรู้มันไม่มีใครทำแต่ผมอยากพิเรนปกติแล้วการสร้างเมืองด้วยถนนนี่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากนะฮะเพราะว่ามันใช้งบประมาณเยอะมากรวมถึงพวกบล็อกนี้ด้วยเช่นกันเนี่ยบล็อก <coughs> บล็อกขนแกะเนี่ยมันจะใช้เยอะมากฮะไม่ค่อยมีใครทำถนนกันใน Survival หรอกฮะแต่ผมทำฮะผมอินดี้ฮะคิดสภาพดีถ้าเกิดถ้าผมทำถนนได้เนี่ย แล้วแบบรถมีรถ Minecraft มาวิ่งอะไรประมาณเนี้ยคือทั้ง map อะใช่ฮะ <laughs> ผมก็นั่งอยู่คนเดียวแล้วฮะถนนเส้นนี้เป็นของผมฮะ ส่วนรางรถไฟในอนาคตฮะไม่ต้องกลัวเปลืองเหล็กฮะเพราะว่าอนาคตเราจะทำฟาร์มปั๊ม iron golem นะฮะ ก็ตัวนี้ก็ที่ขาดแคลนอยู่ก็คือขนแกะสีดำเท่านั้นแหละซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคต <laughs> จะต้องแบบทำฟาร์มแบบขนแกะสีดำแบบโดยเฉพาะเลยหรือเปล่าคือแบบ ทั้งฟาร์มอ่ะทั้งแบบพื้นที่ใหญ่ๆเลยเงี้ยจะมีแต่ <laughs> อ่ะนะฮะนี่ก็คือ <laughs> สะพาน ลักษณะจะคล้ายๆกับทางด่วนนิดนึงนะฮะก็คือเห็นป่ะฮะจะไม่เป็นถนนลอยฟ้าจะมีเสาอยู่อย่างนี้โอเค แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ทางโค้งนิดนึงซึ่งข้างหน้าตรงนู้นจะเป็น jungle biome นะฮะที่เราไปสอดส่องกันมา ข้างหน้าตรงนู้นจะเป็น jungle biome ฮะก็ไปค่อนข้างที่จะไกลอยู่ส่วนตรงนี้จะเป็นถนน <coughs> ขอไปตัวนี้เป็นถนนนะฮะก็คือรอการวางขนแกะนะฮะแล้วก็วาง cobblestone เนี่ยวางที่พื้นอย่างนี้เมื่อกี้ cobblestone มันหมดนะฮะ cobblestone ไม่ได้หมดนะครับผมขี้เกียจวางฮะก็วางตรงนี้ไปหมดแชะแชะแชะนะฮะแล้วก็วางด้านนี้ด้วยเช่นกันนะแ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 นะนะฮะ คิดสภาพดิเมื่อกี้ขนแกะกี่กอง3กองใช่ไหมฮะสร้างทางจากตรงนี้ไปตรงนู้นเห็นป่ะนิดเดียวเองอ่ะแล้วเกิดสมมติเราต้องการจะทำถนนเนี่ยจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ย เชื่อผมว่าอนาคตนี้คงได้ทำฟาร์มแกะขนสีดำโดยเฉพาะเลยฮะ ส่วนขนาดฟาร์มขนแกะผมก็คงคิดว่าแบบน่าจะสักประมาณ1ลูกเขาอะ1ภูเขาอะฮะ คือสำหรับฟาร์มแกะโดยเฉพาะเลยว่างั้นเถอะนะฮะ แบบจะเป็นฟาร์มแกะสีดำขนแกะสีดำที่แบบใหญ่มาก เอามาไว้สร้างถนนโดยเฉพาะนะฮะถ้าบางคนถามว่าแบบทำไมพี่ถึงไม่ทำทาง cobblestone กากๆหรือทำทางไม้อะไรก็ได้ทำไมถึงต้องมาทำเป็นถนนอย่างนี้นะฮะเสียเวลา ก็อินดี้อ่ะก็เกม Minecraft มันเป็นเกมสร้างเราอยากจะสร้างอะไรก็สร้างแล้วคิดสภาพดิใน Survival ถามหน่อยมันจะมีใครสักคนไหมที่มานั่งทำถนน ผมเชื่อว่ามีฮะฝรั่งอ่ะมีแน่นอน <laughs> ที่มาทำทางถนนแบบนี้ฮะแต่คงจะไม่มีใครทำทางแบบว่าถนนที่แบบว่ามีรถไฟวิ่งแล้วก็มีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อนาคตผมก็จะทำทางแบบนั้นฮะ หิวนะฮะใช่แบบสมมุตินะฮะตรงนี้มีสามแยกใช่ไหมฮะ ตรงนี้มีสามแยก ถ้าผมต้องการเลี้ยวขวา มันก็จะแบบมีแบบเครื่องหมายแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยผมก็แค่แบบกดจึ๊กนะฮะแล้วรถก็จะเลี้ยวไปคือมันเหมือนการขับรถจริงๆเข้าใจไหมฮะซึ่งแตกต่างจากทางรถไฟทั่วไปถ้าทางรถไฟทั่วไปเป็นยังไงปกติก็จะแบบมีสถานีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปนู่นตรงนี้ไปนี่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 ก็แค่ขึ้นรางให้ถูกต้องป่ะฮะแต่นี่คือเราจะต้องขับรถเฮ้ มันเลยดิเราจะต้องขับรถใน Minecraft ฮะซึ่งอย่างพอมาตรงนี้เนี่ยผมก็คิดอยู่ว่าตรงนี้จะทำเป็นแบบ <laughs> ทำแบบเป็น เขาเรียกว่าแยกสำคัญของโลกเลยดีกว่าฮะถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆสยามพารากอนหรือสยามสแควร์ฮะ หรือ Times Square เดี๋ยว นั่นแหละ แถวคิดซะว่าแถวนี้เป็นVictory Monument แล้วกันนะฮะเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ ก็อยากทำให้ตรงนี้เป็นอยู่เหมือนกันนะฮะแบบเป็นแยกที่สำคัญ แต่ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่า <laughs> ผม <laughs> จะเลี้ยวยังไง มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากเลยนะ แล้วตัวนี้ก็แบบอาจจะทำแบบเป็นแบบความสุขไงแบบทำแบบ 7 12 อะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่ใช่ 7 11 ด้วยนะทำ 7 12 นะตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง ถ้าผมตรงไปเนี่ย มันก็จะไม่ชนฟาร์มข้าวเว้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยก็คือขับมาตรงนี้ใช่ไหมทำมาตรงนี้เสร็จปื๊ดนะใช่ไหมฮะ ตัวนี้มีสี่แยก ก็อยากจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ถ้าเลี้ยวซ้ายก็กดไปด้านซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาก็กดไปด้านขวา ถ้าตรงก็ไม่ต้องกดอะไรก็ปล่อยมันไป แล้วมันก็จะตรง แต่ปัญหาคือผมจะทำทางยังไงเนี่ยแหละฮะ ได้ฮะ เดี๋ยวผมขอไปออกแบบในครีเอทีฟแป๊บหนึ่งฮะ สักครู่ฮะ ว่าแบบผมจะทำทางยังไง ออกแบบทางยังไงนะฮะ อ่ะ ไปดูดีกว่า เย้ ขอต้อนรับเข้าสู่ Creative Mode กันอีกรอบหนึ่งนะฮะตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทำอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกัน ตรงนี้ผมทำอะไรไว้ อ๋อ ผมทดสอบแสง ตรงนี้จะเป็นระบบฟาร์มแกะในอัตโนมัติ ฟาร์มแกะ ฟาร์ม ที่เก็บขนแกะอัตโนมัติอัจฉริยะที่ผมคิดจะทำในอนาคต <laughs> นะฮะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้ฮะ ใช่ครับมันดูแบบเวอร์มากนะฮะ ก็คือจะมีการสูบไอเทม อะไรลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะฮะ มาข้างล่างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวทำระบบ คัดแยกขนแกะอีกอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็นะมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำมากเลยนะฮะ แต่เนื่องจากว่างบประมาณยังไม่พอฮะ งบประมาณยังไม่พอแล้วก็ มันต้องขุดลงไปข้างล่างเลยฮะ ซึ่งมันจะใช้ระยะเวลาที่แบบว่ายาวนานโคตรนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ขอแบบเอาไว้หลังๆละกันนะไอ้ฟาร์มขนแกะนี้นะฮะ ถ้ามีเวลาทำนะฮะ เข้าสู่เรื่องของเรากันต่อฮะ ถนน เดี๋ยวผมขอทำถนนจำลองก่อนแล้วกันนะ black นะฮะสีดำ white สีขาว ทุย blue สีขาวอย่างนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวผมทำถนนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวลองทำสี่แยกดูฮะว่าผมจะทำยังไง ผมก็มัวอยู่เหมือนกันเนี่ย แล้วตอนนี้ฮะปัญหามันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ก็คือ <laughs> อีตรงสี่แยกเนี่ยฮะ จะควบคุมยังไง <laughs> นะอย่างตัวนี้เห็นป่ะอ้าวเนี่ยเห็นป่ะฮะมันจะมั่วคือเห็นป่ะถ้าสมมติเป็นสี่แยกอย่างนี้ อันนี้สมมติเป็นรถวิ่งนะฮะ สมมติเป็นสี่แยกเนี่ย ตรงนี้คือผมเชื่อม lever กับ redstone torch redstone torch อย่างนี้นะฮะ ก็คือถ้าสมมติผมโยกเนี่ย รางมันจะไม่สับเปลี่ยน นอกจากว่าผมทุบออกไปด้านหนึ่ง เห็นป่ะฮะ รางมันจะสลับกัน เพราะฉะนั้นผมจะทำยังไงดีให้มันแบบ คุณเข้าใจไหม <laughs> เนี่ย ผมจะทำยังไงดีที่แบบว่าแบบเมื่อแบบสมมุติมันจะมีแบบ trap chest ใช่ไหม เนี่ยผมจะต้องแบบวางด้านเนี่ยแบบว่าผมต้องการจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เนี่ยผมต้องการจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา สมมติผมนั่งรถมาผมต้องการจะเลี้ยวซ้าย ผมก็กดเปิดนี้ไปปุ๊บแล้วมันก็จะเลี้ยวซ้ายไป อย่างเงี้ยฮะ <laughs> หรือถ้าเกิดผมต้องการจะเลี้ยวขวากด trap chest ไปปุ๊บมันก็จะเลี้ยวขวา หรือผมต้องการจะตรงไปผมก็ไม่ต้องกด trap chest เลย อย่างเงี้ย คิดสภาพนี้ผมจะต้องทำยังไง ยากเนาะ <laughs> ทำได้ไหมเนี่ย ดูจากสภาพแล้วอย่างนี้ไม่น่าจะรอดฮะ เพราะดูดิฮะ ปัญหามันจะเยอะ ถ้าสมมติทางนู้นวิ่งมาปุ๊บแล้วทางนี้แบบเราปรับให้มันเป็นตรงใช่ไหมถ้าทางนี้เราปรับให้เป็นตรงแล้วเกิดทางนู้นมันเกิดย้อนศรมา อืดปุ๊บ ตกราง เห็นป่ะฮะ เพราะมัน <laughs> เนี่ยเพราะอีอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะ work ฮะ ดูจากวิธีนี้มันไม่น่าจะ work อย่างแรง มันมั่วซั่วมากเลย เพราะฉะนั้นก็วิธีนี้ไม่น่า work เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยหลุดรางบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้ ดูดิมั่วซั่วมากฮะเพราะฉะนั้นวิธีนี้ไม่ work ฮะ เราลองมาหาวิธีอื่นดีกว่า แล้วแบบที่สอง ก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ฮะ <laughs> ก็ผมยกตัวอย่างแล้วกันสมมุติผมนั่งรถไปอย่างนี้นะฮะแบบที่สองถ้าผมต้องการจะตรงก็ไม่ต้องกดอะไรก็ตรงไปอย่างนี้แต่มันจะเป็นสะพานลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ซึ่งมันอาจจะดูแหม่งแม่งตะแหม่งนะฮะส่วนอีกวิธีหนึ่งนะฮะก็ไม่ใช่ก็คือถ้าสมมติผมต้องการจะเลี้ยวซ้ายผมก็แบบเปิดกดกล่องด้านซ้ายตรงนี้แล้วมันก็จะเลี้ยวซ้ายไปเห็นไหมฮะก็คือจะมีการเชื่อมตรงนี้ปื๊ดบังคับเส้นทางตรงนี้ให้สลับราง อันนี้ก็เลี้ยวขวา ก็กดด้านขวาไว้แล้วมันก็จะไปโผล่ตรงนู้นอย่างนี้นะฮะอย่างนี้มันก็ดูวุ่นวายใช่ป่ะแล้วเกิดสมมติตรงนี้มันเกิดแบบมีกล่องหลายอย่างตรงนี้ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมจะมุดไปยังไงเพราะตรงนี้มันก็มีที่มุดแล้วนะฮะถ้าถามว่าอย่างนี้มันสะดวกดีไหมตรงเนี้ยมันสะดวกมากฮะ ตรงนี้อาจจะอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยอาจจะเหมาะสำหรับสามแยกอย่างเดียวอะไม่เหมาะสำหรับสี่แยกถ้าสี่แยกนี่ไม่ไหวตายแน่นอนฮะอย่างนี้สามแยกอาจจะพอลุ้นนะฮะส่วนไปดูแบบสุดท้ายฮะที่ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนที่สุดและใช้งานง่ายที่สุดและสร้าง อาจจะใช้งานยากนิดนึงฮะแต่สร้างง่ายมากฮะ <laughs> นี่ฮะ <coughs> ข้างล่างตัวนี้ก็จะมี redstone torch นิดหน่อยนะฮะก็ตรงไหนปักบ้างไม่ปักบ้างก็มั่วๆเอานะฮะแต่ลักษณะก็คือจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ฮะนี่อย่างนี้ก็ มีปุ่มโง่ๆ3ปุ่มข้างล่างนี้ไม่มีวงจรอะไรเลยฮะวิธีการใช้งานฮะเช่นผมสมมุติต้องการไป ผมจะแปะสีเอาไว้แล้วกันนะฮะ ผมจะแปะสีเอาไว้ก็ สีนี้ สีนี้ สีนี้แล้วก็สี นี้แล้วกันอย่างนี้ก็ได้ อันนี้แปะสีเขียวไปแล้วแปะสีม่วงไปกึบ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 นะฮะสีน้ำเงิน อย่างนั้นนับสีชมพู นับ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 นะฮะ <laughs> เป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนมันปัญญาอ่อนมากเลยนะแต่ก็น่าจะใช้งานได้อยู่ฮะเพราะว่าผมขี้เกียจแบบคือบางคนบอกทำไมถึงไม่ลุกออกจากรถรางแล้วมาเปลี่ยนรางล่ะคือผมขี้เกียจไงฮะสมมุติผมอยู่สีน้ำเงินนะผมต้องการไปพื้นที่สีเขียวนะฮะผมก็นั่งไปอย่างนี้นั่งไปปกติฮะนั่งไปปกติปึ๊บพอมาตรงนี้เสร็จปึ๊บจอด เราต้องการไปสีเขียวใช่ไหมฮะ แล้วกดปุ่มสีเขียวตรงนี้แล้วกดปุ่ม W นิดนึงฮะเพื่อกระตุ้นให้รถไปข้างหน้าพอมาตรงนี้เราต้องการไปสีเขียวใช่ไหมใช่แล้ว เราก็กด เร่ง คือกดปุ่มแล้วเราก็หันไปทางที่เราต้องการไปเข้าใจไหมคือสำหรับรถ Minecart แล้วเนี่ยฮะ ถ้าเราอยู่เฉยๆเงี้ยแล้วเรากด W ไปนิดนึงอ่ะมันจะขยับนิดนึงฮะมันแบบเอาเท้าไถๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ความเร็วมันจะกากมากนะฮะอย่างเช่นผมต้องการไปสีชมพูพอมาตรงนี้ยังไม่ถึงปุ๊บกดปุ่มไปก่อน ยังไม่ถึงสีชมพูกดปุ่มไปอีกถึงสีชมพูแล้วกดปุ่มปุ๊บหันกลับปุ๊บอย่างนี้นะฮะนี่คือวิธีการแบบเปลี่ยนราง มันอาจจะดูปัญญาอ่อนนิดนึงฮะแต่มันเป็นอะไรที่สร้างง่ายมากสำหรับสี่แยกนะฮะถ้าสามแยกก็อาจจะดูดีกว่านี้นิดนึงอันนี้มันเกินเฮ้ยมันเกินมันเกินมัน อุตะ ก็นิดนึงอะนะก็ลักษณะสามแยกสี่แยกก็ใช้ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ก็ได้ฮะ แต่จริงๆนี้ผมขับย้อนศรอยู่นะฮะจริงๆแล้ว <laughs> ขับย้อนศรอยู่ครับผมอาศัยเขาเรียกว่าแบบกฎของประเทศไทยละกันนะฮะก็คือประเทศไทยเนี่ยเวลาขับรถใช่ไหมฮะ ไปกลับชิดซ้ายอย่างนี้นะฮะผมก็จะใช้หลักการอย่างนั้นเช่นเดียวกันฮะก็เดี๋ยวหาตัวอะไรมาบังคับ อย่างนี้ก็ได้ หาตัวอะไรมาบังคับอะฮะก็คือไม่ให้มันย้อนศร อะไรลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย การเอาไว้ไม่ให้มันย้อนศร น่าสนใจฮะโอเคครับ ชอบผมว่าไอเดียนี้เป็นไอเดียอะไรที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดแล้วนะฮะในการทำสี่แยกนะฮะ ก็ ตัวนี้ก็ทำโคมไฟหน่อยก็ได้อะ <laughs> เดี๋ยวทำโคมไฟเอาอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคได้ละหลักการทำสร้างสี่แยกโอ้ดูดิอุตส่าห์ทำแบบอะไรแบบยุ่งยากดูดิฮะ ทำสะพานทำแบบ redstone ดูแบบดู professional มากเลยนะแบบมุดไปมุดมานะฮะแต่จริงๆแล้ว มันทำไม่ได้ฮะเพราะคิดสภาพดิถ้าเกิดสมมติผมมาจากด้านนี้อีกใช่ไหมฮะแล้วผมจะมุด ไปยังไงมุด คือตัวนี้มันเป็นสะพานใช่ไหมฮะแล้วถ้าผมมุดมันก็จะชนกับอีรางตรงนี้อีกมันก็มุดไม่ได้ใช่ไหมฮะนั่นแหละครับปัญหาจะมาเพราะอันนี้ผมมุดตั้งแต่ตรงนี้ไงมุดก่อนถึงแยกใช่ไหมฮะอันนี้มันก็ต้องมุดก่อนถึงแยกเช่นกันแล้วพอมุดปุ๊บมันก็ชนกับอีเส้นตรงนี้ เพราะฉะนั้น น่าจะเป็นไปได้ยากฮะที่ว่าผมจะใช้ หลักการทางรถไฟ แบบนี้นะฮะส่วนแบบนี้ก็อีกเช่นกันฮะ เอ้ยส่วน แบบไม่ใช้สะพานอย่างนี้ก็ไม่ไหวอีกอะนะ <laughs> ดูสภาพแล้วมันม้วนนิ่มเละเทะมากฮะโอเคฮะงั้นก็คือวิธีที่ใช้งานได้จริงๆสำหรับสี่แยกก็คือวิธีนี้นั่นเองฮะโอเคฮะจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะคลิปอะไรก็ไม่รู้สรุปมาสอนหรือมานำเสนอความคิดอะเผื่อแบบใครอยากทำแบบรางรถไฟบ้างนะฮะโอเคจบบาย ฮะและ spawn monster อยู่ตรงนี้นั่นเองฮะนี่ เป็น spawn monster skeleton นะฮะคือผมไม่ได้ทำให้ดูหรอกนะฮะแต่ก็คือทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยฮะสำหรับตัวนี้ก็คือ